สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาที่โรงแรม พามารีวิวนะครับ เที่ยวที่โรงแรม ไฮแอท รีเจนซี่ หัวหินนะครับ โอ้ยลืม
เฮ้ยต้องพูดอะไรคนเดียว พูดอะไรคนเดียว
อ่ะทีนี้มาดูหน้าห้องก่อน อันนี้คือหน้าห้องพักนะครับ สิบสอง สิบเอ็ด อันนี้ชื่อโรงแรมอะไรนะ ไฮแอท รีเจนซี่นะครับ หัวหิน นี่มาดูห้องพักก่อนนะครับ สวยงามหรูหรา นี่อะไรห้องน้ำ อ๋อห้องน้ำแบ่งเป็นส่วนแห้งส่วนเปียก แบ่งเป็นคนละห้องเลยนะครับ นี่ ห้องส้วมในห้องอาบน้ำ ก็เป็นตู้อาบน้ำนะครับ เคาน์เตอร์แยกเขาตั้งอยู่ข้างนอกอย่างนี้ อืม แต่งแนวไทยๆนิดนึง อันนี้ระเบียงออกมา โอ้โห ระเบียงก็กว้างขวางครับ แล้วก็ปลอดโปร่งนะครับ มีพัดลมนะครับ ตรงนี้ออกมาเป็นเห็นสนามหญ้านะครับ อืม ชั้นล่างนี่เป็นของห้องข้างล่าง ครับ ร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่ครับ ตรงนี้น่าจะร่มทั้งวันแหละ แดดไม่น่าจะส่องถึงโอ้ เป็นโรงแรมที่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆโรงแรมครับ อันนี้ส่วนห้องพักนี่ครับ ส่วนล็อบบี้ ล็อบบี้ของโรงแรม สวัสดีสิหนู เออ สวัสดีค่ะ <laughs> นี่ครับ แบมแบมครับ สวัสดีสิ สวัสดี สวัสดีแฟนคลับ <laughs> เฮ้ย เรียกน้องมา ตามมา ตามมา ไปไปดูทะเล ไปดูทะเล ดูสวนน้ำ โอ้โคมไฟสวย อืม อืม โอ้ตรงนี้เป็นส่วนของห้องอาหารนะครับ อืมเราจะเห็นว่ามันมี เครื่องทำกาแฟมีขวดไวน์อยู่ โอเคมีเครื่องดื่มเดี๋ยวคืนนี้แหละโดน นี่นะครับห้องอาหาร ว้าว นี่ครับ Happy Hour นี่ หกโมงถึงสองทุ่มซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเยี่ยมเลย เย่ อันนี้อะไรเนี่ย เมนูนะครับ มีเบียร์มีค็อกเทล โอเค ตรงนี้ก็จะมีดนตรี นี่ครับเมื่อกี้เราลงมาจากตรงนี้นะครับจากล็อบบี้ลงมา นี่ครับเจอช้าง นะครับโครงช้างเป็นโครงเหล็กนะครับ นี่เราจะเห็น มองช้างตัวนึงทะลุไปเห็นอีกตัวหนึ่ง <laughs> นี่ครับน้ำพุช้างขนาดใหญ่นะครับ อลังการมาก และนี่คือสวนสนุก เออสนามเด็กเล่นครับ ไหนดูกันสิ โหตรงนี้คือสวนน้ำ สระว่ายน้ำใหญ่มากครับ นี่นะครับ อ๋อน้ำเริ่มต้นจากตรงนี้มา นี่ครับ โอ้แล้วสระว่ายน้ำใหญ่มากเลย โอ้สระว่ายน้ำใหญ่ครับ มีบ่อเล็กๆด้วย อือหื มช้าง นี่ตรงนี้ทางเดิน มีสะพานไม้สะพานแขวน อุ้ยสวยมาก เท่จริงๆแล้วดูสิ อือหือ เราเล่นน้ำผ่านแต่งั้นเป็นหาดทรายเลยนะ โอ้สระว่ายน้ำติดหาดทรายสุดยอดจริงๆ โหแล้วตรงนี้ ก็คือหาด หาดทรายนะครับหาดหัวหิน นี่ครับ ติดกับโรงแรมเลย อ๋อเราจะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ แล้วก็วิ่งลงทะเล นี่ครับชายหาด แล้วก็ ลงไปเล่นน้ำเลย สุดยอด อ๋อตรงนี้เป็นที่สั่งอาหารเครื่องดื่มนะครับ อืม อ๋อเอาผ้าเช็ดตัวตรงนี้ก็ได้เลย แล้วก็นี่สระสระมีแบบ หลายส่วนแล้วก็ ตรงนู้นมีสไลเดอร์ด้วยโอ้โห สุดยอด ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นสระผู้ใหญ่นะครับสระลึก โอ้โห เห็นสไลเดอร์แล้วสไลเดอร์มันสูงมากเลย โอ้ยอดนี่ครับสไลเดอร์นะครับ โอ้มีพญานาคสองตัว สูงมากเลย โอ้นี่ครับ นี่สไลเดอร์เป็นสไลเดอร์จากพญานาคลงมานะครับ โอ้นี่เป็นลายพญานาคเลย นี่ครับใต้สไลเดอร์ โอ้โห สไลเดอร์ต้องขึ้นไปข้างบนนั่นนะครับ วิ่งขึ้นบันไดขึ้นไปแล้วก็สไลด์ลงมา แต่ว่าสระ ที่เนี่ยคือแบบ มันเป็นลักษณะเป็น เป็นแบบเป็นวงเวียนไปนะครับ สามารถที่จะว่ายน้ำได้รอบเลย ว่ายน้ำชมพื้นที่ได้รอบเลยครับ เห็นไหมลอดใต้สะพานก็ได้ นี่ครับสระมียาวมากเลยครับ อืม โอ้โห สระว่ายน้ำมัน คดเคี้ยวไปมานะครับ สุดยอดอย่างกระคลองอือหือ นี่ครับสระก็จะเลี้ยวไป อ๋อและนี่คือทางขึ้นสไลเดอร์ นี่นะครับทางขึ้นสไลเดอร์ โอ้โหโอ้โหใหญ่ อ้าวสุดยอด ครับมาดูส่วนของทะเลบ้างครับชายหาดทะเล มีม้าด้วยนะครับ บริการขี่ม้าด้วย โอ้แล้วก็ชายหาดกว้างใหญ่ เราวางของที่นี่แล้วกัน นี่ครับสิ่งที่เด็กๆปรารถนา นี่คือสิ่งที่เด็กต้องการที่สุดใช่ไหม อืมเล่นทรายเนี่ย
สระว่ายน้ำที่นี่ดีนะ
โอ้ยสระสุดยอดเลย มีสไลเดอร์ด้วยนะแล้วแบบสระแบบหมุนวนน่ะ หมุนวนไปรอบเลยแบบ เหมือนคลองเลย
มีของเล่นเด็กด้วยอ่ะ
<laughs> อืม
ของเล่นหมาด้วย บ้านหมาด้วย
เหรอแสดงว่าที่พักนี่เหมาะสำหรับคนหมามา
เออคนเอาหมามาเพียบเลย หมาก็อยู่ข้างนอก ปีนไม่ได้
ได้ขี่จักรยานเนี่ยมันในนี้มันก็ <laughs> มีทุกอย่างแบบ
เหมาะที่จะ จักรยานให้ขี่ด้วยนะไม่ต้องไปแบกให้ลำบาก
ผมจะได้ไปขี่กรุงเทพแทน
ไม่ต้องไปแบกให้ลำบาก
ย่าตั้งใจเล่นใหญ่เลย
ถ้าไม่ได้สวดมนต์นี่คงไม่ได้พัก
อ้าวน้ำขึ้นน้ำขึ้นแล้ว <laughs>
มาอยู่วันนี้ดิ
น้ำขึ้น
นี่มาอยู่ตรงนี้ดิ
ปราสาททรายพังแล้ว อากาศดีลมดีไม่หนาวเกินไปเฮ้ยมีนกหน่อยนกนกกินปลา เหรอไปจับมันสิ นกกินหมี โอเคเดี๋ยวไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำกันดีกว่า โอ้ยทะเลหนาวกันนะเนี่ย เอาเรือออกจับปลาเหรอ
เปล่า
<laughs>
เอาเรือเล่น
ไปเล่น ไปเล่นสระว่ายน้ำก่อนดีกว่า
เออ
สระว่ายน้ำมันอุ่นกว่านี้นะแล้วมันน่าสนุกด้วย เออ
จับมือเล่นให้เจิด
อะไร
เล่นให้เจิด เล่นให้เจิดจับมือ
<laughs> ล้างมือก่อนล้างมือ เออ เย่
พ่อเล่นให้เจิด
ไปเล่นสระว่ายน้ำกับพ่อ เออล้างของเล่นก่อนแล้วก็ที่นั่งตรงนั้นแหละจองที่นั่งไว้อยู่